สวัสดีครับ มาพบกับคลิป ดิจิมอนนะฮะ Digitize Decode นะครับ ตอนนี้มาคลิปที่ สิบสี่ แล้วนะครับ มางั้นเรามาต่อกันเลยนะครับ สำหรับใครที่ไปลุยที่ชั้น สี่สิบ แล้วก็ ก็ไปก่อนเลยครับ อันนี้ก็ผมจะเล่นตามเรื่อยๆนะฮะ อันนี้เราก็จะมุ่งหน้าไปสู่ที่ชั้นที่ สี่สิบ นะครับ เอาแล้วนะครับ เข้าไปแล้วนะครับ โคลอสเซียม โคลอสเซียม คราวนี้ก็ขึ้นเลยครับ ชั้น สี่สิบ ส่วนอันนี้ไว้ทีหลังครับ ไว้ท้ายสุดเลยเมื่อมาชั้น สี่สิบ แล้วก็จะเห็นว่าทางขวามือตรงนี้ครับ ที่มันกั้นอยู่ก็จะเปิดออกนะครับ นี่อะไรไปคราวนี้เราจะเริ่มสู้กับยูยะนะครับ
行くよ。逃げてもいいんですよ。
ตัวที่ผมเลี้ยงชื่อ เคียสมอนนะครับคราวนี้เดี๋ยวเพื่อนๆเราก็จะล้างตัวที่ตามมานะครับ ดิจิมอนที่ตามมาทีหลัง คราวนี้เราก็มุ่งหน้าขึ้นไปข้างบนนะครับ
必ず勝つ。
力を見せてやれ。
อ่า ถ้าพร้อมแล้วไม่มีอะไรที่จะทำต่อจากนี้ก็ มีลองคุยกับทุกคนดูก่อน อ่า จัดการเลยครับ
負けないぞ。それ。使うよ。
อืม หลบได้
いける。いいぞ。
อ่า เป็นบอสส่วนสุดท้ายแต่ก็ไม่ท้ายสุด
お前を倒して世界を救う。やったな。
これでどうだ。これでどうだ。
ขอปิดสวยหน่อย โอ้หกหมื่น
その調子。これでどうだ。
เนี่ยพอเราจัดการมันเสร็จใช่ไหมครับ แล้วเราก็กด X ครับ เพื่อโยน อ่ะ เราสู้มาอีกรอบนะครับ
よし、今だ。終わったんだ。全部。
นี่คือฉากจบนะฮะ คือตอนนี้เขาก็จะบอกว่าตอนนี้โลก Digital World นั้นกลับเป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับ คราวนี้ก็จะเข้าสู่ของในเรื่องของตัวละครตัวผู้หญิงนะครับ ที่ชื่อว่าลีนานะครับ
これでめでたしと。あれ？おかしいな。
世界各地で起こる異常気象は未だに衰えることなく、依然その勢力を強め、甚大な被害を及ぼしています。
メール、誰から？
คราวนี้ครับเราก็ต้องทำการเซฟนะครับ อ่า คราวนี้เราจะเล่นตัวลีน่านะครับ ตัวเอกตัวผู้หญิงนะครับ
マジ？
อ่า คราวนี้ลีน่าก็จะเจอคู่หูตัวเองนะครับ วีมอน แหม ไม่เห็นโมเดลวีมอนมาตั้งนาน <laughs> ไม่เลี้ยงเลย
よし。
อ่า คราวนี้ครับ เราก็จะเริ่มบังคับลีน่าได้แล้วนะฮะ อ่า คราวนี้ก็ออกมาข้างนอกเลยนะครับ โอเค เดี๋ยว มันออกทางนี้ไม่ใช่เหรอ อ๋อ คราวนี้ครับ เราก็เจอกับโคมอนนะครับ แหม เจอตรงนี้เดินไปสู้กันตรงไหน
負けないよー。よし。狙いはそこだ。狙いはそこだ。
อ่า คราวนี้เราก็จะจัดการแบ็คโกมอนได้นะฮะ ตอนนี้เราก็จะติดอยู่ข้างในนะครับ อ่านี่หันกลับมาตัวเอกตัวผู้ชายนะครับ อ่า คราวนี้นะครับ เราก็จะมีหน้าที่นะครับ ที่จะไปชั้นห้าสิบนะครับ อ่า เรางั้นเราขึ้นไปที่ชั้นห้าสิบกันเลยนะครับ หลายๆคนที่ผ่านมาตรงนี้ได้ เราไม่รู้ว่าควรจะทำยังไงกับบาเรียตรงนี้ดีนะครับ คลิปนี้มีคำตอบนะครับ คือเราไม่สามารถผ่านเข้าไปได้ คือจะต้องมี ต้องมีการโจมตีบางอย่างทำลายกำแพงนี้ได้นะฮะ ซึ่งเราจะต้องหาดิจิมอนตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งมา ซึ่งมายิงกำแพงนี้ทิ้ง อ่า ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องมุ่งหน้าไปที่ เอ่อ ถนนรางรถไฟนะครับ ไปที่แบบ ที่เรา ที่เราไปซื้อร้านค้าของวารุมอนไซเอมอนนะครับ มีตัวสีดำนะครับ อ่า งั้นเราก็แค่ไปแบบนั้นนะครับ อ่าครับ ตอนนี้นี่คือทางเข้านะครับ ก็คือที่บอกนะครับ ที่ไปซื้อของวารุมอนไซเอมอนนะครับ อืม อ่า งั้นมาเริ่มทำของนี่เลยนะครับ ลิลิมอน คือมันจะเล่นซ่อนแอบนะครับ ก็แค่นั้นแหละ คราวนี้เราก็ต้องหาพี่แกให้เจอนะครับ ที่ซ่อนแอบนั้นจะมีอยู่แค่ไม่กี่ที่นะครับ ถ้าถามว่ามันหายากไหมก็ไม่ยากครับ <laughs> นี่เจอแล้ว อ่า คราวนี้ลิมอนก็จะกลับไปที่เมืองนะครับ ส่วน ส่วนต่อไปนะครับ จะเป็นโมโนโคมอนที่จะมายืนอยู่แทนลิลิมอนนะครับ ถ้าถามว่ามันมันก็เล่นซ่อนแอบเหมือนกัน แต่มันก็ให้ของเหมือนกัน แต่มันจะไม่กลับเมือง คือมันอยู่ตรงนี้ครับ แต่มันแค่ให้ของเฉยๆ ไม่มีอะไร ก็จากที่ผมพยายามทำทุกวิถีทางเล่นประมาณสักสิบยี่สิบรอบ มันก็เหมือนเดิมครับ มันแค่ให้ของมา อ่า ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเจอกับเมทัลทีรานมอนนะครับ ซึ่งจะเป็นคนที่จะทำลายกำแพง เพื่อจะไปสู้กับพีเอมอนกับคินอคิมอนนะครับ อ่า เราต้องพึ่งเขานะครับ แล้วเมทัลทีรามอนนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็น Rusty Tyrannomon นะครับ อ่า แล้วเราคิดว่ามาแอบดู อ้าว มันหายไปละ เดี๋ยวตรงนี้จะต้องมาบ่อยนะครับ อ่า รถไฟนี่เดี๋ยวเอาไว้ที่หลังนะครับ เดี๋ยวก็จะใช้ในอีกชั้นต่อไป อืม ต่อไปนะครับ อืม ส่วนเรื่องการขายของนั้น น่าจะเป็นหนึ่งวันนะครับ หนึ่งวันเปลี่ยนที อืม วันนี้ขายอะไรเอ่ย ปกติผมจะชอบซื้อร่างเป็นร่างตุนเอาไว้ <laughs> คราวนี้ครับก็เดินมาข้างบนนะครับ เอ่อ นี่ชื่อนะ แพรอทมอน ตรงตัวเลยว่านกแก้ว อ่า ตรงนี้นะครับ ไม่มาเว้ย เดี๋ยวเดี๋ยว ข้อสองข้อสาม อ่ะ ใช่ด้วย อ่ะ คราวนี้แหละ อ่า คราวนี้มันก็จะกลับเข้าเมืองนะครับ อ่า ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวค่อยมาอีกทีนึงอยู่ดี อันนี้ก็วาร์ปกลับนะครับ ต่อไปเราก็จะไปตรงกำแพงนั่นเลยนะครับ อ่า คราวนี้เราจะอยู่ที่ชั้นที่ห้าสิบนะครับ ถ้าถามว่า เออ Metaltyrannomon มายังไง อ่า ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะเอาไว้ตรงข้างล่างคลิปนะครับ รู้สึกจะเป็นคลิปที่สิบสาม สิบสอง สิบสาม นี่แหละครับ อ่า อ่าครับ คราวนี้เราเจอ Rusty นะครับ อ่า คราวนี้เราก็จะร่วมสู้กับ
必ず勝つ。
เขานะครับ
いける。そこだ。使うよ。いけ。いける。
แย่ง แย่งกันใช้ท่า ท่า ท่าแมปอะ
今だ。
เอ๊ะ อยากจะท่าหมู่
いける。
ได้แล้ว อืม
いける。よし。
สำหรับคนที่ถามถึงเรื่องที่ว่า เออ ผมเลี้ยงตัวนี้ได้ยังไง อ่า คือมันเป็นร่างของบันโจเรียมอนนะครับ ได้รวมร่างกับดาร์คดามอนนะครับ ซึ่งต้องมีตัวใดตัวหนึ่งนะครับ เป็นดิจิเมมโมรี่นะครับ แล้วก็ แล้วเราก็เลี้ยง อาซุผมเลี้ยงบันโจเรียมอน แล้วก็มีดิจิเมมโมรี่ของดาร์คดามอน คราวนี้มันก็จะเปลี่ยนร่างเป็นเคียวเคียวมอนเลยนะครับ ซึ่งมัน มันก็คำตอบเดียวกันกับโอเมกามอนนะครับ สำหรับคนที่รู้แล้วก็ ก็น่าจะอ๋อนะครับ อันนี้บอกสำหรับคนที่ไม่ทราบนะครับ ส่วนเรื่องการเปลี่ยนร่างก็เช่นเดิมครับ ผมก็จะทิ้งเว็บไซต์ไว้ให้ครับ เป็นเว็บไซต์ของ ของภาษาญี่ปุ่นนะครับ อ่า คราวนี้ก็จะเจอกับเพื่อนๆนะครับ เออ ทำอะไรนะ ทำคุยหมดก่อน เออ เออ เอาต้องวิ่งไปข้างในสุดป่ะ อ่ะใส่ไปแล้ว อ่า อันนี้ก็จะเปิดประตูอีกฟากหนึ่งให้นะครับ รู้สึกนี่จะเป็นทางขึ้นไปที่ชั้นหกสิบนะครับ สำรวจ สำรวจ ไม่มีอะไร อ่า คราวนี้จะอยู่ที่ชั้นที่หกสิบนะครับ งั้นผมขอจบคลิป ที่ สิบสี่ เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับที่ได้ติดตามมาโดยตลอดนะครับ ขอบคุณมากครับ